ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับเป็น power bank นะนะครับของ Remax นะครับผมนะครับรุ่นนะครับ RPP-20 นะครับ ตัวนี้จะมีความจุระบุที่หน้ากล่องเนี่ยครับหรือว่าที่ตัวสเปคเนี่ยจะอยู่ หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีปลั๊กในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องอาศัยตัวอะแดปเตอร์ชาร์จข้างนอกนะครับผมนะครับ โอเคแหละก็เดี๋ยวเรามา unboxing กันดูว่า ตัวนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับผม จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบจริงๆเลยนะว่าไอ้เจ้า power bank ตัวเนี้ยที่เขาระบุไว้เนี่ย หมื่นห้าพัน เนี่ย ตัวเนี้ยจะสามารถ จ่ายไฟได้ถึง หมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์อย่างที่หน้ากล่องระบุไว้หรือเปล่านะครับผมครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาเอ่อ unboxing กันเลยดีกว่านะครับผมนะครับตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็น แบบของศูนย์นะเนี่ยมีมอกนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันดูนะครับ ตัวกล่องบริเวณก็จะเป็นอย่างนี้นะบริเวณรอบกล่องนะครับ เนี่ยครับแบบนี้นะ นะครับ ตามนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับผม เลือกอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะแต่ว่ามามามาสะดุดรุ่นนี้มาชอบรุ่นนี้นะครับผมนะครับแกะออกมาก็เจอเจ้า power bank หนึ่งหนึ่งอันนะตัวนี้นะครับพอเปิดออกมาปุ๊บ ด้านหลังไม่มีอะไรนะโล่งๆนะครับพอเปิดออกมานะครับ ครับตอนนี้เปิดออกมาแล้วนะครับก็จะมีเอ่อเหมือนกับใบที่เขา certificate มานะครับหนึ่งใบนะเล็กๆนะแล้วก็เป็นคู่มือเล็กๆนะครับมีมอกระบุไว้ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว power bank นะนะครับนะครับอันนี้ผมติดไว้นะผมกันมันถลอกนะครับตอนแกะออกมาผมติดไว้ก่อนนะครับ กันถลอกนะครับไม่มีให้นะตอนซื้อมามันจะเป็นเรียบๆนะครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็คือเป็นด้านหน้านะ อย่างนี้นะ แล้วก็ด้าน ด้านที่เป็นหน้าจอนะครับกดทีนึงก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับจะมีสายไฟชาร์จให้สองอันก็คือเป็นอของ iPhone แล้วก็เป็นของ Android เป็น ยู เอส บี Type C ให้อีกหนึ่งเส้นนะครับ นะครับจะประมาณนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีปลั๊กให้ด้วยนะครับนี่เป็นอะแดปเตอร์ไว้เสียบชาร์จได้นะครับเนี่ยไว้เสียบ ชาร์จกับตัวปลั๊กไฟได้นะครับผมนะครับ รายละเอียดโดยรอบนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกันครับด้านหน้าต้องหันด้านอย่างนี้นะ ด้านหน้าเขาจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ครับก็คือเป็นปุ่มเปิดปิดเนี่ยครับ เป็นปุ่มเปิดปิดนะ เดี๋ยวมันจะดับไปเองนะครับตรงนี้นะครับเวลาเรากดทีนึงมันก็จะปลุกขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับผมเนี่ยดับไปแล้วกดทีนึงก็จะติดอย่างนี้นะครับมีสาย ที่ห้อยสายนะครับเอาไว้ห้อยสายคล้องได้แต่ไม่มีแถมนะนะครับแล้วก็เป็นช่อง ยู เอส บี Type C นะครับกับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ Quick Charge ตัวนี้นะสองช่องนี้ถ้าเราเอาสายมาต่อนะครับเขาจะเป็น เอ่อชาร์จไวหรือว่า super super fast นะครับผมนะครับสองช่องนี้นะ แล้วมันจะมีไฟแดงๆขึ้นที่จุดตรงนี้ด้วยนะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น nameplate ของเขานะ ส่วนสายสองเส้นนี้จะเป็นชาร์จแบบห้าโวลต์นะครับ แล้วก็สามารถจ่ายไฟได้ถึงสามแอมป์ก็คือ iPhone iPad เนี่ยสบายนะครับผมนะครับ ส่วนช่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้จะได้สามโหมดเลยก็คือเป็นห้าโวลต์สองแอมป์เก้าโวลต์สองแอมป์แล้วก็สิบสองโวลต์หนึ่งจุดห้าแอมป์นะครับ เป็น super charge นะครับผมนะครับนะครับ โดยรอบก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ครับสามารถที่จะใช้สายของเขานะ สายของเขาที่แถมมาให้ตรงนี้แต่มันจะสั้นไปหน่อยนะ เนี่ยครับสายของเขาจะแถมมาให้แบบนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเสียบมันก็ชาร์จเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะ สายตรงนี้ก็เอาไปเสียบกับรุ่นอื่นได้ คือพูดง่ายๆคือเราไม่ต้องพกสายครับ พกแต่ power bank ไปนะครับ เขามีตัวสายให้นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเขาเขาจะมีที่วางโทรศัพท์ให้ด้านล่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ วางไงนี่ วางนี้นะครับ ประมาณนี้ ในคู่มือเขาบอกว่าประมาณนี้นะ ได้แค่นี้นะ เนี่ย อย่างเงี้ยนะครับ วางแบบตั้งๆแบบ มันน่าจะยื่นได้กว่านี้ไหม ได้แค่นี้เองนะ แล้วก็ตั้งๆประมาณนี้นะครับ อย่างนี้นะ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับ คือคืออันเดียวครบจบชาร์จตัวเองได้เลยนะ ไม่ต้องไปพกอะแดปเตอร์กับสายไว้คอยชาร์จเจ้า power bank ตัวนี้นะครับผมเนี่ย อันนี้ก็เป็นมอกนะ ที่สกรีนไว้ที่ตัวของ power bank เลยนะครับผมนะครับ น้ำหนักก็โอเคนะ ไม่หนักนะ ประมาณสี่ห้าร้อยกรัมได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ที่ผมชอบคือตรงนี้แหละ เนี่ยปลั๊กไฟตรงนี้แหละนะครับ โอเคแหละ ก็เดี๋ยวเราไปทดลองชาร์จดูจริงๆ หรือว่าไป test ดูซิว่าตัว power bank ตัวนี้จะมีความจุ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์จริงตามที่ระบุไว้ข้างกล่องไหมนะครับผมนะครับ ครับ ตอนนี้ผมเอา power bank นะ มาต่อกับ dummy load นะ ผมปรับไว้ หนึ่งจุดห้า แอมป์นะนะครับผม แล้วก็ให้เขาเนี่ยคายประจุออกมาตอนจนตอนนี้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เหลือศูนย์นะ เดี๋ยวเราจะเริ่มประจุไฟนะครับ ตั้งแต่เอ่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะครับ จนเต็มร้อยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ความจุจริงๆที่ใช้งานได้เนี่ย เอ่อ จะถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน หรือเปล่านะครับผม มา เดี๋ยวเรามาลองกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาชาร์จทิ้งไว้นะ คือเดี๋ยวผมจะชาร์จทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะมาดูนะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถที่จะประจุไฟเข้าไปได้เท่าไหร่นะครับผมนะครับ ผมจะใช้ ยู เอส บี tester ตัวนี้นะครับ ยู เอส บี tester meter ตัวนี้นะ โอเค ตอนนี้ผมเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ตัวเลขก็เริ่มกระพริบแล้ว แล้วก็ไฟก็เริ่มที่จะเข้าแล้วนะครับผมนะครับ ตอนเนี้ย เอ่อ รุ่นนี้นะครับผม ไฟเข้าถึง เก้า โวลต์ ก็คือเป็น fast charge นะ กระแสวิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะ หนึ่งจุดสี่ห้า หรือว่า หนึ่งจุดห้า นะครับผม นะครับเนี่ยครับตรงนี้นะ นะครับไฟวิ่งอยู่ประมาณเก้าโวลต์นะครับคือคือเวลาชาร์จเนี่ยมันจะมีสองโหมดนะครับจะมีโหมดห้าโวลต์ที่เป็นชาร์จปกตินะกับโหมดเก้าโวลต์ก็คือเป็น fast charge หรือว่าเออเป็นชาร์จ Q แบบ Q สามจุดศูนย์ อะที่เขาเรียกกันว่าชาร์จ สามจุดศูนย์ อะไรเงี้ยนะครับผมนะครับนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็กระแสที่อัดเข้าไปจนถึงร้อยเนี่ยเอ่อได้กี่มิลลิแอมป์นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับโอเคไปแล้ว ครับตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะชาร์จเต็มร้อยแล้วนะครับมาดูแอมป์นะครับที่ได้นะ นะครับ แอมป์ที่ได้อยู่นะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะเนี่ยครับ ครับแล้วก็เอ่อเวลานะครับที่ใช้ในการชาร์จนะครับเจ็ดชั่วโมงยี่สิบสองนาทีผมตีสักเจ็ดชั่วโมงครึ่งนะครับผมได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย นะผมให้ เจ็ดพันห้าร้อย แล้วกันนะครับก็เฉลี่ยประมาณชั่วโมงละ หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะก็ถือว่าชาร์จเข้าได้ไวนะครับแต่ทีนี้แอมป์มัน ความจุมันน้อยไปหน่อยนะผมว่านะอันนี้คือผม เอ่อวัดกระแส ที่สามารถเข้าไปประจุได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอ่อฝั่งขาออกก็น่าจะไล่เลี่ยกันนะผมให้เต็มที่เลย แปดพัน นะครับผมนะครับประมาณนี้นะก็ลองดูนะครับผม ครับตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับอีกรอบนึงนะเดี๋ยวผมจะลองชาร์จดูนะครับว่าจะได้แอมป์เท่าไหร่นะครับผมนะครับจะเราจะได้เฉลี่ยถูกว่าเอ่อความจุที่อยู่ในตัว power bank เนี่ยกี่เอ่อแอมป์ นะครับผม นะครับตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวมาดูซิว่ารอบนี้ ถ้าเป็น เอ่อ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ความจุเท่าไหร่นะครับผมนะครับ ครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะแล้วก็ชาร์จขึ้นมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมนะครับ เอ่อประจุไฟที่ได้นะครับ อ่ารอบนี้นะเราได้ เจ็ดพัน นะครับแปดร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือผมให้เฉลี่ยแล้วประมาณ แปดพัน มิลลิแอมป์นะครับซึ่ง power bank รุ่นเนี้ยนะครับที่เรากำลัง test กันอยู่เนี่ย ข้างกล่องเขาระบุไว้ว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นะจะเห็นได้ว่ามันหายไปประมาณ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์นะครับหรือประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะนะครับผมก็อันนี้เป็นการ test ครั้งที่สองแล้วนะครับก็คือมั่นใจได้แล้วว่าแน่นอนแล้วว่าตัวเนี้ยนะครับมีความจุอยู่ราวๆประมาณ แปดพัน นะครับเพราะว่าอันนี้ผมเช็คในฝั่งของด้าน Input นะถ้า Output ที่เขาจ่ายออกมาให้กับโหลดอ่ะก็น่าจะใกล้เคียงกันนะครับผมนะครับส่วนระยะเวลาในการชาร์จนะครับประมาณ เก้าชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีนะ นะครับ แรงดันที่ใช้ในการชาร์จเป็นเป็น quick charge แล้วนะเป็น super charge แล้วก็คือ เก้าจุดสาม นะครับแอมป์สูงสุดที่ผมได้เห็นเขาก็คือประมาณ สอง แอมป์นะ หนึ่งจุดแปดเก้า หนึ่งจุดเก้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับก็ถือว่าเอ่อชาร์จได้ไวมากนะครับผมเมื่อเทียบกับเป็น power bank รุ่นเก่านะ power bank รุ่นเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าชาร์จแบบเนี้ยต้องมี ประมาณสัก สิบสอง ชั่วโมงนะครับกว่าจะเต็มนะนะครับผมนะครับก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับ แต่ความจุยังไม่ได้นะ ตามสเปคนะครับผมนะครับ ครับโอเคครับก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการทดสอบที่ผ่านมานะคือผม test สองครั้งนะครับผมในสองครั้งนี้ก็คือใช้ให้หมดเลยนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็เอากลับมาชาร์จประจุไฟเข้าไปใหม่นะครับผมความจุที่สามารถอัดเข้าไปได้เนี่ยก็อยู่ราวๆ แปดพัน นะไม่เกินนี้นะครั้งแรกได้ประมาณ เจ็ดพันสามร้อย หรือไงเนี่ยนะครับครั้งที่สองเนี่ยได้ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะตีให้ แปดพัน นะครับซึ่งตัวเนี้ยในสเปคระบุไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะแต่ในการวัดของผมเนี่ยผมวัดในฝั่งของด้าน Input นะ กระแสด้าน Input เนี่ยที่จ่ายออกมากับด้าน Output เนี่ยมันควรจะใกล้เคียงกันหรือว่าเท่ากันนะครับผมมันโดดกว่ากันเนี่ยผมถ้าเกิดสมมติว่าตัวเนี้ยชาร์จเข้าไปแล้วมันได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะถือว่าแอมเต็มนะครับผมแต่อย่างเงี้ยมันหายไปเกือบครึ่งเลยนะผมว่ามันหายไปเยอะไปนะแต่ฟังก์ชันการใช้งานโดยรวมเนี่ยผม ให้โอเคเลยอะคือดีมากครับผมชอบมากคือมันพกอันเดียวแล้วจบนะครับแล้วก็ชาร์จไวมากนะครับที่ลองเอาไปชาร์จ iPhone จริงก็คือเหมือนกับเราเสียบปลั๊กไฟ super charge ที่บ้านเลยนะครับเร็วมากนะครับนะครับทั้งสองอย่างทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะนะครับเร็วมากเลยแนะนำนะครับถ้าจะเอาชาร์จเร็วนะแต่แอมไม่ถึงนะครับเต็มที่ผมให้ แปดพัน นะตามที่ผม test ไปข้างต้นนั้นนะครับผมนะครับก็ลองดูนะสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังจะเอ่อมาซื้อ power bank รุ่นนี้นะพอดีเนี่ยอันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ชมกันอย่างฉบับเต็มเลยนะจะได้รู้ว่าเออเออจริงๆแล้วแอมมันเท่าไหร่หรือว่าสามารถจ่ายแอมออกมาได้เท่าไหร่นะครับผมนะครับก็ลองดูเป็น guideline นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะใครจะซื้อหรือว่าใครจะกำลังเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นเนี่ยก็ลองเข้ามาดูคลิปผมถ้าเจอคลิปผมก็ลองดูเป็น guideline ได้นะครับผมนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ